สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะคะ พัสดุนะคะ เราได้สั่งของจาก Shopee มาค่ะ ในวันที่ 8 เดือน 8 สิงหาคมเอง 2564 คืออะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เป็น Apple Pencil Generation 2 นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะว่าซื้อผ่านทาง Shopee ราคาที่ได้มาด้ามนี้นะคะ 3,555 บาทเท่านั้น ไปดูวิธีการท้ายคลิปได้เลยนะคะ ว่าทำไมถึงได้ราคานี้ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อปากกากับ iPad นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ยากเลย แค่เข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็มาเปิดบลูทูธ มาติดตั้งแล้วก็ลองใช้กันเลยค่ะ โอ้โห เขียนง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ามาในแอป Pencil นะคะ ก็มานั่งเขียนนั่งวาดนั่งนู่นนี่นั่น ได้ง่ายๆเลยค่ะ ปากกานี่มันเหมาะมือมากเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนปลอกปากกานะคะ ก็แนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ Apple Sheep น่ารัก สีสันสวยงาม โอ้โห เห็นแล้วใจจะละลายเลยค่ะ ดูปลอกปากกาสิคะ สีหวานแหววมากเลย ส่วนเคส iPad นะคะ ก็ Apple Sheep เหมือนกัน มีความสีสันน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ ส่วนความแข็งแรงของเคสนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้ค่ะ ปางก็เลยเลือกยี่ห้อ Apple Sheep มาเป็นเคส iPad คู่ใจอันน่ารักอันนี้ค่ะ ไปดูกันเลยว่าน่ารักขนาดไหน สีสันเย้ายวนมากเลยค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง K Prang Story Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะได้ราคา 3,555 บาท เราจะต้องมาเก็บโค้ดส่วนลดค่ะ เข้าไปในทางที่ปังใส่ไว้เลยนะคะ ต้องเก็บนะคะ ไม่เก็บเราจะอดได้ราคานี้นะคะ ราคาดีๆขนาดนี้ ต้องเก็บนะคะ โค้ดสำคัญมากๆเลย ไปเก็บกันเลยค่ะ